แดงปัดเลยพี่น้อง ไหลนี่ ยอดเลยอ่ะ แดง ป๊าบ ครับ ผมบริท่าคลิปพี่น้อง ขี่รถมาก็ยิงเลยครับนี่ปลานิลใสงามเลย ขี่รถมาปุ๊บจอดก็ยิงเลยครับ นี่ครับ หมายคล้องครับ พามายิงอีกรอบนึง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอผมอีกครับน้าหนุ่มกบเซาะกราวครับวันนี้ก็พามายิงปลานิลครับคือเก่าแล้วครับคล้องครับ หมายเก่านี่แหละเลาะยิงตามคลองครับนี่เลาะยิงตามคลอง โอเคครับเดี๋ยวมามือผลงานนั้นครับวันนี้สิได้ยักโตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนุ่มกบซอกกราวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปครับพี่น้องมาเดี๋ยวมาดูกันมาลุ้นกันสิได้ยักโต โดนครับ ใส่งามอยู่พี่น้องใส่งามอยู่ ใส่ทอดครับใส่ทอด ปลานิล ใส่มึงใส่เด้อใส่พ่อเด็กทอดกินอยู่พี่น้อง นี่ปลานิล รอยิงตั้งข้องครับพี่น้องใส่พ่อเด็กทอดกินอยู่ใส่งามอยู่ มาครับมาลุ้นกันครับมานี่ เจ๊บ่ อยู่ใต้น้ำนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ผมมองเห็นนะผมใส่แว่นครับผมใส่แว่นเลยมองเห็นครับ เห็นหลายตัวครับ ตอนนี้ก็มองเห็นอยู่1 2 3 4 5 6 7ตัว แต่ตัวไซส์ประมาณ3 นิ้วครับ3 นิ้ว4 นิ้ว ถ้าใหญ่หน่อยก็รอสัก5 นิ้วขึ้นนะครับกำลังเหมาะ ถ้าไม่เห็นจริงๆก็จะยิงครับไซส์4 นิ้ว พอได้ทอดครับ โดนครับโดน ตัวนี้โดนครับ ไซส์ก็ไม่ค่อยโตครับขัดใส่ยิ่งครับพี่น้อง ขัดใส่ยิ่งเอา ใส่กับพ่อใดครับ โอ้ย ถือว่าใส่งามอยู่ ถือว่าใส่งามอยู่ครับพี่น้อง4 นิ้ว 5 นิ้ว คัดเอาครับ โอเคครับตามต่อครับพี่น้อง ปลาช่อนครับ โดนไหมเอาโดนครับ ปลาช่อนครับ เห็นปลาช่อนขึ้นพอดีนะ ก็เลยยิงเลย ติดครับ ติดยากครับพี่น้อง ก็เห็น ปลาช่อนขึ้นนะครับ พอดีจะยิงปลานิลนะ เห็นปลาช่อนพอดี ก็เลยยิงนะ นี่ครับ เข้าคอพอดีเลย ปลาช่อนนะครับ เข้าคอพอดีครับเข้าคอพอดี ว่าจะยิงปลานิลแหละเมื่อกี้เห็นมันคอขึ้นก็เลยยิงปลาคอครับ โอเคครับพี่น้องตามผลงานต่อครับวันนี้ กะสัตว์คัดไซยิงซะหน่อย โดนครับ โดน โดนโดนโดนแล้วไปแล้ว มาดูไซส์ใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้โหติด โดนครับ โดนนะ โอ้ย โอ้โหใสสวยครับแดงแป๊ดเลย แดงแป๊ดเลยพี่น้อง แดงแป๊ดเลย นาวัดครับ
เอ้าได้อีกแล้วเหรอ
ใสสวย ยิงพี่เดินยิงเลยนี่ ไม่ต้องขี่รถ
มันมองไม่เห็น
โดนครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วมาดูไซส์ครับ ผมก็เห็นลางๆนะ ไซส์พอได้ครับ ไซส์ก็เท่าๆกันครับ3 นิ้ว 4 นิ้ว นี่ ปลานิลครับ ใส่งามๆครับพี่น้องตามต่อพี่น้องมานี่เล็กตัว ไปแล้ว ใส่สวยด้วยโอ้ตัวใหญ่ ไปแล้วตัวใหญ่ ปลานิลใส่สวยเลยเมื่อกี้ครับ มองไม่เห็น โดนครับโดนโดน โดนโดน โดนครับ นี่เขาเรียกยิงปลานิลคัดไซส์เขายิงอย่างนี้ปลานิลคัดไซส์นี่เห็นไหม นี่ ปลานิลครับ ไซส์สวยเลย นี่ครับ ไซส์สวยแล้วปลานิลคัดไซส์ยิงครับไซส์ 4-5 นิ้ว โดนไหม โดนไหม โอ้ยไม่กดเลยดิ ออนไลน์
ขาดแล้วนั่นลอยอยู่นั่นโอ้ เออ นั่นแหละวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
คนมันแม่นนะครับ
วิ่งแล้วเอา
ก็คนมันแม่นนะครับ โอ้โหใสสวยเลยตัวนี้
ไฟสวยดิ โอ้โห
โอ้โหแดงเลย
แดงเถือก บอกแล้ว นี่เมื่อกี้มันขาดไหม
ก็คนมันแม่นนะครับดูดิครับ
เมื่อกี้มันขาดไหมโอ้
โอ้โหแดงแดงแป๊ดเลยอะ สุดยอดเลยอะ แดงแป๊ดเลยพี่น้อง สวยงาม
เมื่อกี้มันขาดนะโอ้
ไม่เกี่ยวหรอกคนอด โดนครับ โดน โดนครับ โดนแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วมาทั้งพวงใสสวยๆโดนแล้วครับพี่น้อง โดนครับ โดนอีกแล้วปลานิล ใส ใสสวยๆครับพี่น้อง วันนี้ก็ยิงปลานิลเลาะคลองไปเรื่อยนะครับ ปลาเยอะครับวันนี้มาดูครับได้กี่ตัววันนี้ โอ้ไปจ้อยโอ้แดงแป๊ดเลย ไม่ทันนะพี่น้อง ยิงไม่ทันไปแล้ว โดนครับ โดน โดนแล้ว มาตั้งพวงอีกแล้ว โดนครับ แดงแป๊ดเลยตัวนี้ ใส่งามพี่น้อง วันนี้ โดนครับอยู่ใต้น้ำลึกมาก โอ้ตัวนี้อยู่ใต้น้ำเลยครับเลิกอยู่เลย อยู่ใต้น้ำเลิกอยู่เห็นล่างๆครับ ใส่ง่ามครับตัวนี้ โอเคครับผมตามต่อครับ โอ้อยู่ ลงแล้ว ต้องมีวัดไปทางวัดหรอก โอ้หลายตัวอยู่ หลายเดี๋ยวมึงขัดใส่ตัวใหญ่ก่อน โดนครับโดน โดน โดนแล้ว โอ้โหเฮ้ยวิ่งหนักเถอะวะ วิ่งคักแท้ โอ้โหไซส์สวยว่ะ <laughs> โอ้โหไซส์ใหญ่ด้วยตัวนี้ โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่ <laughs> ไซส์ใหญ่ตัวนี้ <laughs> โอ้ไซส์ใหญ่ว่ะตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่นะ โอ้ยแม่งเลยใส่งามเลยตัวนี้ พี่วัดไปทางพี่วัดแล้วนะไซส์ใหญ่นะ โอ้ยบ่
นี่น้อง
โอ้ ตัวใหญ่ตัวนั้นใหญ่กว่า
โอ้มันยึดอะไรต้นนี้นี่ ร่องยึดมัน จอดอยู่นี่ มันมาเรียนต่อ
ใส่
หมดจอดนี่
เห็น
ลงไป
ปุ่น
ตัวคุณก็ไป
ตัวบ่ค่อยใหญ่วะ
ก็สีอะไรสีดำสีแดง
โอ้โดนสวยวะ โอ้ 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 โดนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวเป็น10แล้วนี่ โอ้ปลานิล มาไงครับเป่าลันไพบ้าน
ครับผม โอ้มากับทีมงานสุดยอดแล้วครับทีมงานนานม สุดยอดมาอีหลี
โอ้ หมานครับ
ใส่ป่าใส่ป่าเบิ้งป่าเนี่ย
โอ้
เอ๊ะ โอ้ เดี๋ยวเบิ้งป่ากันครับ โอ้แดดร้อนเนาะ
โอ้
เบิ้งป่าเบิ้งป่าพี่น้อง
ใหญ่ก็ฮ้อน
นี่ครับ นี่ครับโอ้ป่า เนี่ยยอดเลยใส่งามอยู่เนี่ย ใส่ทอดอยู่ครับ
ไปช็อต
โอเคครับ ไปต่อครับเดี๋ยวหา ครับแต้มต่อครับ ไป
อยู่น้ำลึกครับโดนครับใสสวยด้วย ใสใหญ่ครับตัวนี้ครับ ใสใหญ่ครับ ได้แล้ว ใสสวยตัวนี้โดนหางว่ะ โอ้โห โอ้ใสสวยว่ะ ใสใหญ่เลย5 นิ้ว ตามผลงานต่อครับพี่น้องโอ้หลายครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วพี่น้องครับโดนอีกแล้ว <laughs> แม่นคักขนาด
Okay. Yeah.
ยิงได้เป็น10แล้วนี่ โอ้โหใสสวยด้วย ปลานิลครับใส่งามๆพี่น้องโอ้หลายคักปลานิล ตามผลงานต่อ ให้เรียบร้อย เรียบร้อยอีกครับผม ใสสวยด้วย ใสต้มอีกแล้ว สวยงามใสนี้ใสต้มเลย โอ้สุดยอด เอาโดนสิครับโดนสิครับ โดนสิครับ โดนสิครับ ใสสวยด้วยใสสวยอีกแล้ว นี่ ใสสวยครับโอ้โห โอ้ยิงมีแต่ไซส์งามๆเลยว่ะมีแต่4-5 นิ้วอ่ะอยู่เนี่ยยิงอ่ะโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย โอ้ตัวนี้แดงแป๊ดเลยครับพี่น้องตัวนี้ไซส์สวยครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดตามต่อพี่น้อง ปลาหลายแห้ง โดนอีกแล้ว ลอยลึกเหรอ ลอยลึกเหรอ ลอยลึกก็เผื่อนะครับพี่น้อง ถ้าปลาล่องลึกเราก็เผื่อเมื่อกี้ผมเผื่อไปคืบหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมเผื่อไปคืบหนึ่งครับ เผื่อไปคืบหนึ่งมันลอยลึกอยู่มันเลย โอเคครับ มึงปลาครับ หลายครับ ปลายิ่งได้เนี่ยบ่แมนปลาวานแหได้เนี่ย
อู้ตรงนี้
จบทริปครับพี่น้องจบทริปครับพี่น้องยิงปลาคว้างมานี่ได้หลายแห้ง
ปลาเนี่ยนี่ปลาล่างฝัน เนี่ยปลาเนี่ย นี่เลยเนี่ย มันเป็นปลา
โอ้ได้หลายครับพี่น้องมันนี่ได้หลายอีหลีครับยิงปลาคว้างครับ
ปลานิ่นล่างฝัน ปลานิ่นทำไรระบบนิเวศ
โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มกบซอกเราผมเป็นกำลังใจในการเห็นคลิปต่อไปน้ำเด้อพี่น้องโอเคครับ
เจ้าเบิ้งนี่ เจ้าหูนี่ นี่แหละปลานิ่นที่เขาปล่อย
แดดเดียว อย่าลืมกด subscribe แตะแตะโปรดอย่าลืมเก็บต้นตะไคร้
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา ไอ้เขา
โอ้โห
เอาไปต้มปลาไปเลย
เก็บต้นตะไคร้นะ